วันนี้พวกเราไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะ มาเห็นแล้วมันว้าวมากเลย ดูสิ น้องปทุมมาตัดกับหญ้าเขียวๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนั่นเองค่ะ อยู่ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร อยู่บนภูเขานะคะ เขาเรียกภูผาเหล็กเนาะ ภูผาเหล็ก National Park เราก็มาพบโดยบังเอิญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นนักแสวงบุญเรามาทำบุญกันค่ะ เรามาทำบุญที่วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของภูเขา
เจียวสวยๆค่ะ มีทุ่งดอกกระเจียวด้วยนะ ดูสิ สวย สวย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  สวยมากเลยดูสิ ถ้าเขา อ่านหน้ากล้องนะ
ชุดของเราก็จะไม่ค่อยเข้ากับสถานที่เท่าไหร่เนาะ <laughs> เพราะเรามาทำบุญกันค่ะ <laughs> เราตามหาสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าเห็นมีป้ายถ้วยกาแฟนะคะ อยู่ริมทาง เราก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ อ๋อ ก็มาเจอร้านกาแฟเล็กๆ อันนี้นะคะ น่ารักดีอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นสถานที่เหมือนสถานที่ราชการเราก็ไม่กล้าเข้ามาเนาะ ทีนี้พอเราเห็นป้ายถ้วยกาแฟเราก็เลยขับรถตามเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็โอ้โหมันสุดยอดมาก
เหยี่ยวรุ้งไหนคือเหยี่ยวรุ้ง อันไหนเหยี่ยวรุ้ง นี่เหรออ๋อ เหยี่ยวรุ้ง แม่นี่อยู่ท่าศิลานี่
น้องบอกว่ามีลานกางเต็นท์ด้วยนะ มีที่เล่นรอบกองไฟด้วย มีบ้านพักต่างอากาศ บ้านเป็นหลัง บ้านเป็นเรือน หลังใหญ่นอนกันได้ เป็น10คนขึ้นก็มีนะคะ ถ้าเอาเต็นท์มาเองราคาแค่อยู่ประมาณ 50-60 ประมาณนี้เองค่ะ แต่บรรยากาศ หลักล้านค่ะ วิวก็หลักล้าน แต่เราขึ้นมากาแฟถ้วยละ 30 บาทเองค่ะเพื่อนๆ โอ้โห อยากจะเชิญชวนกันค่ะ มาเที่ยวเยอะๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ คนอำเภอส่องดาวอยาก จะเชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ อุทยานแห่งชาติ ภูผาเหล็กค่ะ